ผมเชื่อว่า คนเราที่อยู่ บนโลกใบนี้ โดยเฉพาะ ประเทศไทย เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นมาตลอดคือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีบทเพลงลูกทุ่ง อยู่เพลงหนึ่ง เป็นเพลงที่แสดงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และฟังเมื่อไหร่ เรารู้สึก เอิบอิ่มใจ นึกถึงพระองค์ท่าน นึกถึงสถาบัน รู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยผลงานเพลง ล้นเกล้าเผ่าไทย ล้นเกล้า เผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝน ฉโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดอน ฤกไพรพงทรงสู้ดันตน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา รวมสุขร่วมทุกข์ทุกหรือสุขมีมา ทรงแผ่ เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งองค์จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาว ไทยรักจริง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่ห่วงยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าทวี ขอ พลีชีพแทน